ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นอนุบาล สาม เข้าสู่ห้องเรียนครูใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาศิลปะและกระบวนการออกแบบสำหรับเด็กปฐมวัยกันนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆท่องคำคล้องจอง เด็กหญิงเด็กชายตามคุณครูกันนะคะ เด็กชายเด็กหญิง ต่างเป็นเพื่อนกัน ในห้องของฉัน มีทั้งหญิงชาย เด็กชายกล้าแกร่ง แข็งแรงมากมาย เด็กหญิงไม่อาย ดูน่ารักจัง อีกรอบนะคะ เด็กชายเด็กหญิง ต่างเป็นเพื่อนกัน ในห้องของฉัน มีทั้งหญิงชาย เด็กชายกล้าแกร่ง แข็งแรงมากมาย เด็กหญิงไม่อาย ดูน่ารักจัง ฟังคำคล้องจองกันเสร็จแล้ว ครูใหม่ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือเรียนวิชาศิลปะ หน้าที่หก เด็กชายเด็กหญิง ให้เด็กๆระบายสีภาพ และติดไหมพรมเป็นผมให้ทั้งเด็กชายและเด็กหญิงกันเลยนะคะ ครูใหม่เตรียมไหมพรมให้เด็กๆแล้วอยู่ในเล่มใบงาน ครูใหม่รอชมผลงานของเด็กๆกันอยู่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ